ค่ะก็สวัสดีน้องๆในเช้าวันอาทิตย์นะคะ อย่างอาทิตย์ที่แล้วพี่กุ้งต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปยาวนะ พี่กุ้งก็เลยตั้งใจที่จะไปอัดคลิปลงใน YouTube เนาะเพื่อทำให้มันสามารถที่จะแชร์โพสต์ได้ทีเดียว แต่เนื่องด้วยว่าไปกดผิดไปเลือกอ่า short short อะค่ะก็คือสั้นเนาะมันก็เลยตัดไปสั้นไปนะคะ ค่ะ ก็ขอโทษจริงๆเนาะ ค่ะทีนี้เราก็ยังมาเรียนความหมายแห่งคริสต์มาสก่อนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่านับถอยหลังก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ค่ะก็พี่กุ้งก็สอนไปแล้วสองเรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องความหวังเนาะเรื่องอาทิตย์ที่แล้วก็เรื่องสันติสุขนะคะน้องๆ อาทิตย์นี้เราจะมาเข้าสู่ความชื่นชมยินดีนะคะน้องๆ ก่อนอื่นสิ่งใดเราจะมาอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะโมทนาขอบพระคุณพระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทรงประทานพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกใบนี้ เพื่อไถ่บาปเราทั้งหลายขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นความหวังทรงเป็นสันติสุข และก็ทรงเป็นความชื่นชมยินดีในชีวิตของเรา พระองค์เจ้าค่ะในบทเรียนในวันนี้ขอพระเจ้าทรงเปิดหูเปิดใจของเราที่จะได้เข้าใจในสิ่งที่ข้าพระองค์เป็นผู้ที่แบ่งปันกับน้องๆ แล้วก็ขอให้น้องๆที่จะเข้าใจในสิ่งที่ข้าพระองค์ได้แบ่งปันไป ขอให้เราได้รับพระพรซึ่งกันและกัน พระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในวันเดือนหน้าในวันที่ ยี่สิบห้า หรือว่าไม่ว่าคริสตจักรไหนที่จะจัดตรงกับวันไหน ขอให้ผู้คนที่ยังไม่มีความเชื่อได้กลับตัดสินใจแล้วก็กลับใจมาเชื่อพระเยซูหาผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่แต่เพียงผู้เดียวด้วยเถิดลูกจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะแล้วก็บทเรียนในวันนี้นะคะก็จะอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบนะคะซึ่งเชื่อว่าทุกๆปีเราก็มักจะคุ้นกับพระธรรมนี้อยู่นะคะน้องๆก่อนที่เราจะไปอ่านพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบนะคะพี่กุ้งก็จะอ่านข้อพระคัมภีร์อ่าข้อท่องจำในวันนี้ให้กับพวกเราฟังนะคะซึ่งอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่นะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะอ่านให้พวกเราฟังกันนะ ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่นะคะบอกกับเราไว้ว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดขออีกรอบหนึ่งนะคะจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำ อีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดอาเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะแล้วก็พระคัมภีร์ก็ไม่ยาวมากนะคะพี่กุ้งก็จะขออ่านให้พวกเราฟังนะคะอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบนะคะน้องๆคนเลี้ยงแกะและทูตสวรรค์ ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืนมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขาและพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าส่องล้อมล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก ทูตสวรรค์องค์นั้นกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะพบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้นชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้น ร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมี ท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบเลเฮมดู เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า เมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น คนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับเขา ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ บรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เขาได้ยินและได้เห็นดังที่กล่าวไว้กับพวกเขาอาเมน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในตอนนี้นะคะทำให้เห็นว่าเราต้องเลียนแบบคนเลี้ยงแกะนะคะน้องๆค่ะแล้วก็พี่กุ้งก็จะอธิบายเนื้อหาข้อพระคัมภีร์ลูกาบทที่สองข้อแปดให้กับพวกเราฟังนะคะน้องๆ พระกิตติคุณลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบนะคะเป็นเรื่องของความชื่นชมยินดีเมื่อทูตสวรรค์ของพระเจ้าแจ้งข่าวดีแก่พวกคนเลี้ยงแกะนะคะเป็นข่าวดีที่ทำให้คนธรรมดาสามัญอย่างคนเลี้ยงแกะมีความรู้สึกชื่นชมยินดีนะคะเนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะก็ได้ช่วยให้เราเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นว่าทำไมการประสูติของพระเยซูคริสต์นะคะจึงก่อได้เกิดความรู้สึกชื่นชมยินดีตั้งแต่แรกอ่าหนึ่งเพราะว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนทุกกลุ่มนะคะอ่า พวกคนเลี้ยงแกะนะคะอ่าเป็นกลุ่มคนที่มีอ่าสถานะทางสังคมอยู่ชั้นล่างสุดในสมัยนั้นเนาะพวกเขาเป็นคนที่เป็นกลุ่มคนที่ยากจนแล้วก็มีฐานะที่ต่ำต้อยในสังคมนะคะน้องๆพวกเขามักจะถูกมองในทางที่ไม่ดีเป็นกลุ่มคนที่ถูกด้อยค่าเพราะว่าคนอ่าเพราะว่าคิดว่าเป็นพวกที่ชอบขโมยพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีโอกาสไป ร่วมศาสนาพิธีสำคัญสำคัญต่างๆทางศาสนานะคะเพราะต้องพาฝูงแกะไปเลี้ยงในทุ่งหญ้าหรือในถิ่นทุรกันดารที่ห่างไกลเนาะและต้องดูแกะอย่างใกล้ชิดทั้งกลางวันและก็กลางคืนเลยการที่พระเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้ทูตสวรรค์ไปประกาศข่าวดีแก่คนเลี้ยงแกะนะคะก็แสดงให้เห็นว่าพระเจ้าทรงเอาใจใส่พระทัยใส่แม้กระทั่งผู้เล็กน้อยที่สุดในท่ามกลางประชาชนทั่วไปเลยสำหรับน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะแล้วจะไม่มีใครถูกทิ้งให้อยู่เบื้องหลังเนาะไม่มีใครถูกละเลยแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพระเยซูคริสต์มาเพื่อกลุ่มคนเหล่านี้เท่านั้นนะคะน้องๆพระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อทุกๆคนบนแผ่นดินโลกอ่ะเมื่อกี้หนึ่งเพราะเป็นข่าวดีสำหรับคนทุกกลุ่มนะคะสองเพราะได้รับฟังข่าวดีอ่าสิ่งที่ทำให้คนเลี้ยงแกะรู้สึกตกใจตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชมยินดีไม่ใช่เพียงเพราะการปรากฏตัวอย่างไม่เคยคาดฝันมาก่อนของบรรดาทูตสวรรค์นะคะน้องๆแต่เพราะเนื้อหาของข่าวดีที่ทูตสวรรค์แจ้งแก่พวกเขาคือ เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองดาวิดอยู่ในลูกาบทที่สองข้อสิบเอ็ดนะคะซึ่งเป็นข่าวดีที่ชนชาติอิสราเอลรอคอยมาด้วยความหวังมาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยปีตามคำพยากรณ์ของผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บทที่เก้าข้อห้าถึงข้อหกบทที่สิบเอ็ดข้อสิบเยเรมีบทที่สามสิบข้อแปดถึงข้อเก้าและมีคาบทที่ห้าข้อหนึ่งคือการเสด็จมาของพระคริสต์นะคะในภาษากรีกซึ่งตรงกับคำว่าพระเมสสิยาในภาษาฮีบรูหมายถึงผู้ที่ได้รับการเจิมให้เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ข่าวการประสูติของพระเมสสิยาเป็นข่าวดีและก็มีความหมายทั้งสำหรับคนเลี้ยงแกะและชนชาติอิสราเอล เพราะพระองค์ทรงเป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดนะคะองค์ใหม่ที่ปลดปล่อยพวกเขาจากความขมขื่นเมื่อต้องตกเป็น ทาสของคนต่างชาติเป็นเมืองขึ้นของอัสซีเรียบาบิโลนเปอร์เซียแล้วก็อาณาจักรโรมันตามลำดับนะคะพระเมสสิยาจะปกครองจะดูแลจะเลี้ยงดูพวกเขามิให้ขัดสนเลยจะทรงสอนจะและจะทรงสอนนะคะนำทางให้การดำเนินชีวิตของพระองค์จะไม่ปล่อยพวกเขาให้เป็นเหมือนบุตรกำพร้าอืม แต่จะทรงเป็นพระบิดานิรันดร์การปกครองของพระองค์นะคะจะแตกต่างไปจากกษัตริย์ทั้งปวงเพราะพระองค์จะไม่ทรงใช้กำลังแล้วก็กองทัพแต่จะทรงใช้สติและก็ความเที่ยงธรรมนะคะซึ่งอยู่ในอิสยาห์บทที่เก้าข้อห้าและข้อหกข่าวการข่าวการมาประสูติของพระคริสต์หรือพระเมสสิยาเป็นข่าวดีเป็นข่าวที่นำความชื่นชมยินดีมายังพวกคนเลี้ยงแกะประชากรอิสราเอลนะคะและบรรดาผู้เชื่อทุกยุคทุกสมัยที่เข้าใจว่าในข่าว เข้าใจในข่าวดีนี้นะคะน้องๆค่ะ
แล้วเรามาดูข้อสามกันนะคะ ตอนนี้จะเป็นข้อสามนะคะ บอกว่าเพราะเป็นข่าวดีสำหรับคนทุกกลุ่มสองเพราะได้รับฟังข่าวดีอ่าสามเพราะได้พิสูจน์สัตว์และสัมผัสกับข่าวดีนะคะ อยู่ในลูกาบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อสิบหกนะคะ เมื่อพวกคนเลี้ยงแกะนะคะได้ยินข่าวดี เรื่องการมาประสูติของพระคริสต์หรือพระเมสสิยา พวกเขาเชื่อในสิ่งที่พวกเขาได้ยิน จากถ้อยคำของทูตสวรรค์และมีความกระตือรือร้นที่จะพิสูจน์ความจริงด้วยตัวของพวกเขาเอง พวกคนเลี้ยงแกะตอบสนองต่อข่าวดีที่พวกเขาได้ยินทันที หลังจากที่ทูตสวรรค์ไปจากพวกเขาแล้ว พวกเขาไม่ได้เฉยเมยต่อข่าวดีนะคะ ที่ได้ยินได้ฟัง พวกเขารีบพากันไปเป็นทีมไปเป็นหมู่ไปเป็นคณะ ซึ่งจะช่วยให้การพิสูจน์การเป็นพยานถึงความจริงในภายหลัง มีน้ำหนักมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และเมื่อคนผู้คนเลี้ยงแกะนะคะแสวงหาด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความตั้งใจในที่สุดพวกเขาก็ได้พบพระกุมารพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในลานหญ้านับเป็นประสบการณ์ที่ทำให้พวกคนเลี้ยงแกะรู้สึกชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง การได้ยินได้ฟังข่าวดีเรื่องการมาประสูติของพระคริสต์หรือพระเมสสิยา เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งนะคะ แต่จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้น เมื่อพวกเราประสบการณ์ตรงกับพระคริสต์มีโอกาสกับพระองค์เป็นการส่วนตัว เหตุการณ์เช่นนี้นะคะ จะเป็นประสบการณ์แห่งความทรงจำที่นำมาซึ่งความชื่นชมยินดีอย่างยั่งยืน ทั้งช่วงเทศกาลคริสต์มาสและทุกช่วงเวลาในชีวิตของเรานะคะน้องๆสี่บอกเราไว้ว่า เพราะได้เป็นพยานและก็สรรเสริญถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ซึ่งอยู่ในลูกาบทที่สองข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบเนาะการที่พวกคนเลี้ยงแกะนะคะ ได้ฟังและได้พิสูจน์ความเป็นจริงเกี่ยวกับข่าวดีนั้นนะคะ นอกจากจะสร้างความชื่นชมยินดีให้กับคนเลี้ยงแกะแล้ว ยังได้แผ่ขยายไปยังทั่วไปด้วยไปยังคนทั่วไปด้วยนะคะเพราะเป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามเนื้อหาที่พบในเสียงเพลงของบรรดาทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่สองข้อสิบสี่นะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้อย่างชัดเจนจากชีวิตของพวกคนเลี้ยงแกะหลังจากพวกเขาได้พบพระคริสต์ที่ได้มาบังเกิดเป็นพระกุมารในเวลานั้น ซึ่งได้แก่หนึ่งพวกเขากล้าเป็นพยานถึงเรื่องที่พวกเขาได้ยินแล้วก็ได้ฟัง นะคะสองพวกเขาสามารถทำให้คนอื่นๆรู้สึกประหลาดใจสามพวกเขากลับไปสู่อาชีพ เดิมด้วยจิตใจที่ชื่นชมยินดีนะคะค่ะน้องคะการมาประสูติของพระเยซูคริสต์ไม่เพียงจะช่วยเติมเต็มความหมองใจให้กับผู้ที่เผชิญกับสถานการณ์ที่ดูคลุมเครือไม่แน่นอนไม่มีอนาคตยังนำมาซึ่งสันติสุขแท้ที่สามารถพบได้ในพระเยซูคริสต์นะคะและจะทรงช่วยเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกและก็ท่าทีนะคะพฤติกรรมของเราให้เต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีในทุกช่วงเวลาของชีวิตและสามารถดำเนินชีวิตด้วยตามแบบอย่างและคำสอนของเปาโลในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่ถึงข้อห้านะคะจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดจงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านปราศจากแก่คนทั้งปวงองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว
พระกิตติคุณนะคะพระธรรมลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบก็บอกพี่ก็บอกพวกเราไปทั้งหมดสี่อย่างแล้วนะคะมาจากบทเรียนเนาะหนึ่งเพราะเป็นข่าวดีสำหรับคนทุกกลุ่ม สองเพราะได้รับฟังข่าวดีสามเพราะได้พิสูจน์และความสัมผัสข่าวดีสี่เพราะได้เป็นพยานและก็สรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะน้องๆอ่ะพี่จะเล่าเรื่องอ่าคนเลี้ยงแกะชื่นชมยินดีให้ฟังนะคะในคืนหนึ่งที่เงียบสงบเนาะมีคนเลี้ยงแกะกลุ่มหนึ่งกำลังเฝ้าฝูงแกะและก็ของพวกเขาอยู่ในทุ่งนากว้างใหญ่ในขณะที่พวกเขานั่งอยู่รอบกองไฟนะคะทันใดนั้นก็มีแสงสว่างเจิดจ้าปรากฏขึ้นแล้วก็มีทูตองค์หนึ่งของพระของอ่าพระเป็นเจ้านะคะมาปรากฏต่อหน้าพวกเขาแสงสว่างของพระเป็นเจ้าส่องล้อมพวกเขาทำให้พวกเขาตกใจกลัวมากทูตสวรรค์องค์นั้นบอกกับเขาว่าอย่ากลัวเพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลายคือความปรีดียิ่งซึ่งจะนำมาถึงคนทั้งปวงเพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้ามาบังเกิดที่เมืองดาวิดนี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลายคือท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้าทันใดนั้นก็มีเสียงเพลงการสรรเสริญพระเจ้าจากเหล่าชาวสวรรค์ที่มาอยู่ร่วมกันกับทูตสวรรค์พวกเขาร้องว่าพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวงที่พระองค์ทรงโปรดปรานนั้น เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นกลับขึ้นสู่สวรรค์นะคะคนเลี้ยงแกะก็หันมาพูดกันว่าให้เราไปที่เมืองเบเลเฮมกันเถอะ เพื่อดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่พระเป็นเจ้าได้บอกแก่เราพวกเขารีบไปยังเบเลเฮมและพบพระกุมารตามที่ทูตสวรรค์บอกพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้าพวกเขามีความชื่นชมยินดีและเล่าเรื่องทั้งหมดที่ได้ยินและเห็นให้ผู้ฟังทุกคนได้ฟังต่างก็ประหลาดใจและยินดีนะคะน้องๆ และก่อนที่เราจะแยกย้ายพร้อมกับ คำถามจากพี่กุ้งนะคะก็อยากจะเอ่อ อะไรอะทบทวนข้อพระคัมภีร์บทที่สี่ข้อสี่นะคะกล่าวกับเราไว้ว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิดอืมค่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะพี่กุ้งก็ถามกับน้องๆง่ายๆเลยนะคะน้องๆข้อ หนึ่งถามว่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่สามแล้วแต่พี่กุ้งอยากถามกับน้องๆว่าพี่กุ้งสอนรวมทั้งวันนี้แล้วไปทั้งหมดสามเรื่องมีอ่าความหมายของอ่าความหมายของวันคริสต์มาสน่ะที่พี่กุ้งสอนไปแล้วสามเรื่อง มีชื่อเรื่องอะไรบ้างนี่คือข้อหนึ่งนะคะส่วนข้อสองพี่กุ้งอยากจะถามกับน้องๆว่า ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่นะคะข้อต้องจำบทนี้กล่าวไว้ว่าอย่างไรและข้อที่สามนะคะถามกับน้องๆว่าพระกิตติคุณลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อยี่สิบนะคะซึ่งมีอยู่สี่อย่างที่พี่กุ้งเน้นย้ำแล้วเน้นอีกนะคะกับน้องๆที่มีความชื่นชมยินดีตั้งแต่เริ่มแรกมีอะไรบ้างนะคะสี่อย่างสี่ประเภทอ่าสี่อย่างเนาะลองเขียนกันเข้ามาตอบกันเข้ามานะคะน้องๆมีเพราะอะไรบ้างนะอย่าลืมนะว่าเริ่มต้นด้วยว่าเพราะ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 นะคะเออนะพี่พี่ใบ้ให้ขนาดนี้แล้วนะคะน้องๆก็ ก็ก่อนที่อ่าเรา จะจากกันไปแยกย้ายกันไปก็อยากจะบอกกับเราว่าพระเจ้านะคะทรงเลือกคนเลี้ยงแกะที่ต่ำต้อยเนาะยากจนเป็นผู้เล็กน้อยที่อยู่ในแผนการของพระองค์ให้นำข่าวดีแห่งการมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์นะคะไปบอกกับคนอื่นๆให้ทราบและคนเลี้ยงแกะนะคะก็ชื่นชมยินดีในพระประสงค์ของพระเจ้าเขาไปนมัสการพระกุมารและยอมทำตามพระประสงค์ของพระเจ้านะคะพระเจ้านะคะเลือกเราทุกคนให้อยู่ในแผนการของพระองค์เช่นกันฉะนั้นเราควรชื่นชมยินดีทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยความเต็มใจ และบอกข่าวดีกับคนอื่นถึงการเสด็จมาบังเกิดของพระเยซูคริสต์เจ้าว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราพูดง่ายๆแค่นี้เองค่ะเนาะพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วย ให้รอดของเรานะคะน้องๆจำบทเพลงเพลงหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมคะว่าชื่อเพลงว่าอะไรเด็กน้อยคนหนึ่งนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็หลังจากจบนี้พวกเราก็ไปเปิดฟังอีกสักรอบก่อนที่จะไปนมัสการพระเจ้านะคะเด็กน้อยคนหนึ่งเนาะมาเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะโมทนาขอบพระคุณพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับในวันนี้ที่ทำให้เรารู้ว่า ความชื่นชมยินดีจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอย่างไรขอบคุณที่พระองค์ทรงเลือกผู้ที่ต่ำต้อยอย่างเราเช่นกันไม่เพียงแต่คนเลี้ยงแกะแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นผู้ที่ต่ำต้อยเป็นผู้ที่ยากจนเป็นพวกที่ยากไร้จิตวิญญาณต้องการพระเยซูคริสต์เข้ามาช่วยเพื่อให้พ้นจากความ บาปพระองค์เจ้าค่ะโปรดเมตตาช่วยเหลือพวกเราทุกคนในท่ามกลางแห่งนี้ด้วยขอพระเจ้าทรง สถิตอยู่กับเราขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติทุกๆวันทุกๆนาทีของพวกเราด้วยเราจึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะก็ขอบคุณพระเจ้ามากสำหรับการที่เข้ามาฟังนะคะน้องๆค่ะก็สวัสดีค่ะ